นี่ครับ หารถวิบากแปลงมานะครับตัวนี้วางเครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นะฮะเครื่องตัวนี้นะฮะ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จัดทรงมาด้วยสวยงามเลยนะครับคันนี้นะครับ มองนี่เหมือนรถสูตรเลยนะครับ นะ โค้งสูตรนะฮะตัวนี้ นะฮะเครื่องเป็น วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สองจังหวะนะฮะ ใส่คาบูเอ็นโปนะครับตัวนี้ ไปชมตอนวิ่งนะฮะ ครับตอนนี้เป็นการทดสอบ Yamaha อ่า วาย แซด นะฮะ วาย แซด ไปขึ้นมานะฮะ วางเครื่อง วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองจังหวะนะ ไปชมตอนวิ่งกันนะฮะ รอเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับเครื่องเพิ่งสตาร์ทนะครับ รถวิบากนะครับสเตอร์ใหญ่นะฮะตัวนี้ นะวันนี้ก็มาชมปฐมบทใหม่ของ วิบากคันสีน้ำเงินนะฮะ
เหยียบเบรกเนี่ย
ก็วันนี้นะฮะจะทำการยกเครื่อง วี อาร์ ลงนะครับ นะจะวางเครื่องใหม่นะครับอัพ ซี ซี นะครับ นะฮะวิบากสำหรับวิบากคันนี้นะครับ จะขยาย ซี ซี นะฮะจากหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้นะฮะเป็นสองร้อยห้าสิบ อ่าสี่จังหวะนะครับ อ๋อหรือเปล่า นะฮะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะฮะ นะ เครื่องที่จะวางวันนี้นะฮะ ก็เป็นของ Lifan นะครับผม เครื่อง Lifan สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สี่จังหวะนะฮะเพิ่งซื้อมายกมานะฮะ เดี๋ยวจะวางเข้าไปแทนตำแหน่งเครื่องเดิมนะฮะ คันนี้ก็จะเปลี่ยน จากสองจังหวะเป็นสี่จังหวะ Lifan นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาชมตอนลงกันนะฮะ อ่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังรื้อนะครับนะเดี๋ยวถึงตอนยกลง อ่ะตอนนี้ก็กำลังรื้อนะฮะ เดี๋ยวจะวางเครื่องตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับทำการทดสอบแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ นะฮะ เครื่องแน่นนะฮะเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะฮะ นะฮะเครื่องตัวนี้น่าจะยังไม่ถึงสามสิบชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงนะฮะ เครื่องยังใหม่ๆเลยนะครับ จะวางเข้ามาแทนนะฮะ Lifan สองร้อยห้าสิบสี่จังหวะนะครับ ตัวนี้นะฮะ อุ้ยตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะยกเข้ามาแทนนะครับ นี่ฮะยกลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะนะ เอาเครื่องลงมาแล้วนะครับ นี่นะฮะเครื่อง วี อาร์ นะฮะ
อนุถอดจุดไฟ
อ่าทีนี้ก็ทำการแปลงนะฮะ เอานี่ ยัดเข้าไป ตรงนี้นะครับ อันนี้ขายครับ นะฮะ ขายนะฮะหม้อน้ำ วาย แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ หม้อน้ำวิบากแท้นะฮะ นั่นเลยต่ออ่ะ
กดท่อ
เรียงไฟชุดนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ
หลังจากที่เราได้ test ระบบไฟ เราหาสายไฟทุกเส้นแล้วว่าอะไรคืออะไรเสร็จ ก็พร้อมสตาร์ท
อืม
หลังนี้เราจะเอาอีเจ้าตัวเนี้ยไปใส่กับคันนั้น
อืม
มาฟังเสียงดูจังหวะสตาร์ทครับ มันต่างกันเยอะ
นะฮะ อัพซีซีนะฮะ อัพไซส์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรื้อชุดนี้นะฮะเดี๋ยวประกอบเข้าไปในรถนะฮะแล้วก็อาจจะต้องตัดต่อเฟรมนะฮะ แปลงหูยึดนะครับครับ นะฮะหลังจากยกเครื่องขึ้นนะฮะก็แขวนเครื่องเรียบร้อย ใส่ทุกอย่างพร้อมนะครับ กำลังจะลงพื้นครั้งแรกนะฮะ สำหรับเครื่องตัวใหม่นะครับ ยกเครื่อง Lifan สองร้อยห้าสิบใส่เข้ามาแทนเครื่องเอ่อ พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็มีการแปลงจุดยึดใหม่นะฮะ จุดยึดหูเครื่องนะฮะ จุดยึดหูเครื่องนะฮะมีการเปลี่ยนใหม่ เชื่อมใหม่นะครับ
โน่ข้อท้องมาใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวรอดูครับ ปลายท่อก็ใส่ลงล่างไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้วายท่อใหม่นะครับ ยังไม่ได้เดินท่อใหม่ ก็ใส่เป็นสไตล์แบบคาเฟ่ไปก่อนนะฮะ ลงล่างไปก่อนนะครับ ท่อเดิมกับที่มากับเครื่องนะครับ เอาที่แปดล็อกกัน ทำมาแล้วสองวันนะครับ ประกอบทำยึดเครื่องนะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนวงล้อหลังใหม่นะครับ เปลี่ยนวงล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนซี่นะฮะ ดูเดิมนะครับ อัพจากขนาด สิบเจ็ด เป็น สิบแปด นะครับ ตอนนี้เป็นหลัง สิบแปด หน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลดสมส่วนนะครับ รอดูลงพื้นครั้งแรกครับผม เบนเพอ
โอเค
เอ้ย อ่าทางในการสตาร์ทนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองมาขับดูนะครับ เครื่องเดินนิ่งมากนะครับสำหรับเครื่องใหม่ตัวนี้นะฮะ ก็เครื่องยังใหม่อยู่นะครับที่เอามาใส่นะฮะ น็อตยังไม่ได้ยึดถังนะฮะ นี่กระพือนะครับ เออหลังจากลองนะฮะ อ่าหลังจากนี้นะครับเราก็จะเอารถคันนี้ไปปรับปรุงนะฮะ ใส่องค์ประกอบให้ครบตกแต่งให้ครบแล้วจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามนะครับผม
เนี่ยดีแล้ว
เอาคิดเมยนู่นผมว่าจะปาด